ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลาย ตั้งใจฟังคำแนะนำแต่ว่าวันนี้อาจจะใช้เวลามากไปสักนิดหนึ่ง บางทีจะเต็มหนึ่งหน้าของคัสเศษเพราะว่ามีพระบวชใหม่เข้ามาด้วย เป็นนั้นว่าการเจริญพระกรรมฐานทุกแบบ ขอทุกท่านจงตั้งใจทำตนให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ที่ว่าอย่าสักแต่ว่าการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสมณเณรที่บวชในพระพุทธศาสนา อย่าสักแต่ว่าบวช แต่ว่าถ้าสักแต่ว่าบวชให้ก็หมายถึงว่าเราเอาเงินมาซื้อนรกกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสมณเณรใหม่ หรือเก่า เก่าก็ไม่แน่นัก ก่อนที่จะฉันอาหาร ขอให้พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาเสียก่อนข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าไม่พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญาตกนรกแน่ คำว่าการพิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญานี่ก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะฉันอาหาร จงอย่าคิดถึงรสอาหารเป็นเรื่องสำคัญอย่าติดในรสอาหาร อย่าติดในสีอย่าติดในกลิ่น แล้วก็การฉันอาหารก็จงอย่าคิดว่าเราจะกินเพื่อความอ้วนพีผ่องใส เราจะกินผิวพรรณดีเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลส จงพิจารณาว่าการฉันอาหารคราวนี้เราจะฉันเพื่อทรงชีวิตอยู่เท่านั้น แต่การชีวิตที่ทรงอยู่นี่เราจะทรงอยู่เพื่อปฏิบัติความดี ความดีที่เราจะพึงปฏิบัตินั่นก็คือศีลบริสุทธิ์ สมาธิตั้งมั่น วิปัสสนาญาณแจ่มใส รัน ไปบอกให้วันนี้ตั้งพระเพียบ เดี๋ยวจับสิกันวันนี้เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสิกันวันนี้ เป็นว่าการฉันอาหารนี่อย่าอย่าถือรสเป็นสำคัญนะภิกษุใหม่ระวังให้ดี ก่อนที่ฉันจึงคิดว่าอาหารทุกอย่างที่เป็นพืชก็ดีเป็นเนื้อสัตว์ก็ดีมีพื้นฐานมาจากความสกปรก แล้วก็ร่างกายเราทั้งร่างกายก็เป็นพื้นฐานของความสกปรก ในเมื่อเรากินของสกปรกเข้าไปร่างกายของเราก็สกปรก รวมความว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีเต็มไปด้วยความสกปรก ไม่ใช่ของสะอาดอันนี้การพิจารณาอาหาเรปฏิกูลสัญญาเนี่ยเป็นพื้นฐานของพระอนาคามี แต่ได้ว่าพระทุกองค์เณรทุกองค์ถ้าไม่พิจารณาก่อนกินเข้าไปตกนรกกันแน่ แล้วก็รวมความว่าอย่าลืมเวลาฉันอาหารและประการที่สองเวลาที่จะเดินไปเดินมาแล้วเดินบิณฑบาต ให้เดินด้วยความสำรวม ให้ทอดสายตาชั่วแอกหนึ่ง หมายความวัดจากเท้าเราไปประมาณสี่ศอก มันจะเห็นพอดีคือเห็นไกลพอสมควรใกล้พอสมควร ไม่เดี๋ยวหน้าเลี้ยวซ้ายแลขวา แล้วก็เวลารับเกิดบิณฑบาตให้รับด้วยความเคารพด้วยอาการสำรวม อย่าถือเพศฆราวาสที่สายฆราวาสเอามาใช้ ถ้ายังละนิสัยฆราวาสไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ก็สึกไปเสีย นี่ฉะนั้นก็จะลงนรกไป เพราะว่าเป็นการทำลายพระศาสนา ในรายการอีกรายการหนึ่งที่สุใหม่ที่เข้ามาใหม่เพิ่งทราบ ว่าที่วัดนี้ก็ห้ามเข้าเข้าไปคุยห้องของคนอื่นนะดูระเบียบก็รู้กันแล้ว อย่าฝ่าฝืน ถ้าเราคิดว่าบวชทนไม่ไหวก็สึกไป อย่ามาอยู่ให้มันหนักพระศาสนา เป็นนั้นว่าการบวชเราบวชเพื่อศีลสมาธิปัญญา ไม่ใช่บวชเพื่อตามประเพณีนิยม ที่นี่ไม่ต้องการคนที่บวชตามประเพณีนิยม เพื่อการบวชตามประเพณีนิยมนี่เป็นการบวชเพื่อทำลายพระศาสนา ฉะนั้นถ้าจะชั่วก็ให้ไปชั่วในฐานะเป็นฆราวาสอย่าผ้ากาสาวพัดของพระพุทธเจ้าไปชั่วด้วย ต่อไปก็ขอทุกท่านความจริงพระที่เป็นเจ้าของถิ่นนี้ ก็ควรจะฝึกพระกรรมฐานให้ได้กับเหมือนกับคนอื่น คนอื่นที่เขามาในคำดีบางทีเขามาวันเดียวเขาก็ฝึกได้มโนมยิทธิ ซึ่งเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญเพราะบทที่นี่ก็รู้แล้วว่าเป็นสำนักพระกรรมฐาน แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านถ้าบวชอยู่ถึงสองสามเดือนไม่ได้ แต่ชาวบ้านเข้ามาวันเดียวได้ก็ลองเปรียบเทียบความดีกับความชั่วของจิตของเราดู ว่าเรามันดีว่าเรามันชั่ว นี่ขอทุกองค์ จงคิดว่าการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาเราต้องการศีลบริสุทธิ์ สมาธิตั้งมั่นวิปัสสนาญาณแจ่มใส นี่เป็นหลักการของนักการบวชทั้งหมดนักการบวชทั้งหมดถ้าขาดบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นหมายถึงว่าอบายภูมิเป็นที่ไป ทีนี้ต่อไปก็จะขอพูดถึงแนวการปฏิบัติ สำหรับท่านผู้เก่าก็ดีผู้ใหม่ก็ดี การที่ปฏิบัติพระกรรมฐานนี้มันมีอุปสรรค คำว่าอุปสรรคนั่นก็หมายความว่าถ้าจิตเราไม่เข้าถึงฌาน จิตมันก็จะก้าวเข้าสู่ความเป็นฌานนิวรณ์มันจะรบกวน บางทีสิ่งที่เราไม่คิดมันก็คิดขึ้นมา ตอนนี้เมื่อจิตของเราเข้าถึงสู่ถึงฌานละเอียดสมมติว่าทุกท่านได้พิจารณามโนยิทธิ ทุกท่านที่ได้มโนยิทธินี่เขาถือว่าเป็นฌานละเอียด ฌานที่พึงได้คือการเคลื่อนไปก็คือฌานสี่ ฌานสี่มีสองระดับคือหยาบกับละเอียด ถ้าละเอียดก็หมายความว่าการเคลื่อนไปมีการคล่องตัวดีวันนั้นเป็นฌานสี่ละเอียด ถ้าวันไหนมันฝืดวันนั้นก็เป็นฌานสี่หยาบ ถ้าว่าวันไหนไปไม่ได้เลยก็แสดงว่าวันนั้นจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ ถ้าว่าวันไหนจิตเข้าไม่ถึงฌานสี่ ก็มีวิธีแก้มันไปไม่ได้เราก็ไม่ไป เราไม่ไปเราทำยังไงแล้วก็นั่งพิจารณาตัดขันธ์ห้าตามอารมณ์ที่เรามีความเข้าใจ คือคล่องในอารมณ์ไหนก็ตัดในอารมณ์นั้น ถ้าตัดขันธ์ห้าไปไม่ไหวก็จับลมหายใจเข้าออก แล้วก็ภาวนาไปเฉยๆ ทำจิตเป็นสุขให้สบายๆถือว่าได้เท่าไรเอาเท่านั้น แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ดีไม่ดีประเดี๋ยวมันก็ไป อันนี้เป็นการแก้นะ แก้อารมณ์ที่เราเข้าถึง เรียกว่าเราใช้มโนยิทธิได้คล่องตัว แต่บางวันมันเกิดไม่คล่องขึ้นมา แต่การไม่คล่องเกิดขึ้นทางทางที่ดีก็ควรจะพิจารณาว่าตั้งแต่เช้าถึงตอนที่เราจะทำมันมีอารมณ์ตอนไหนบ้างที่ขัดต่อคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้ารู้อารมณ์ไม่ขัดก็หาทางตัดด้วยการพิจารณาตัดขันธ์ห้า เฮ้ยถ้าทางที่ดีถ้าวันไหนมันไม่คล่องถ้าวันไหนคล่องที่ก็เริ่มปั๊บจิตก็เคลื่อนปุ๊บทันที นี่ก็ปล่อยวันนั้นเป็นวันฌานละเอียดดีทั้งศีลดีทั้งสมาธิดีทั้งปัญญา ถ้าบางวันจับเขาแล้วมันตื้อถ้ามันตื้อลงมาก็ปล่อยอารมณ์ทั้งหมด ถ้าจิตจิตมันพยายามคิดจะใช้วิปัสสนาญาณคือตัดขันธ์ห้าก็ตัดขันธ์ห้า ถ้าจิตมันไม่พอใจในการตัดขันธ์ห้าก็ใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ภาวนาเฉยๆโดยที่ไม่คิดถึงอะไรทั้งหมด หมายความให้รักษาอารมณ์ธรรมดาธรรมดาไม่คิดถึงอะไรทุกอย่าง นี่จุดหนึ่งนะ นี่จุดหนึ่งที่มันเป็นจุดที่แปลกที่สุด คือว่าทั้งผมทั้งคนอื่นก็โดนมาแล้วทั้งนั้น นั่นก็คือ อาจจะมีข่าวตัวแบบนั้นที่เข้าเข้าออกก็ออกไป เดี๋ยวมันแรงเข้า คือว่ามันมีอารมณ์มันหนึ่งคือเป็นอารมณ์ของกิเลสอันนี้ทุกท่านอาจจะ เมื่อทุกท่านอาจจะโดนหรือบางท่านจะไม่โดนนะ มันมีอารมณ์เบื่อพิเศษ คือว่าอารมณ์เบื่อพิเศษเนี่ยบางทีเราภาวนาภาวนาไปพิจารณาไปในใจสบาย แต่บางครั้งมันนึกจะด่าพระพุทธเจ้าเสียก็มี อยากจะคิดทำลายพระวินัยเสียก็มี ถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะจะต้องทราบ ว่าจิตของท่านตอนนั้นกำลังจะตัดกิเลสละเอียด เถ้าจิตมันจะตัดกิเลสละเอียดเขาเรียกกันว่ากิเลสมาร มันจะเข้ามาสิงจิต ตอนนี้ ไอ้ที่จิตมันที่มีอารมณ์คิดอย่างนั้นมันเป็นกิเลสมาร มันก็จะมีความมัวไปในบางขณะแล้วก็ในบางขณะ ที่เรามีความแจ่มใสขึ้นแล้วก็มานั่งปลงใจ ว่านี่เราจะแพ้กิเลสมารหรือยังไง เราสายกตนขึ้นจากน้ำ เราเป็นฆราวาสมันก็มีอุปมาเหมือนกับน้ำไม้สด ที่แช่อยู่ในน้ำด้วยที่แช่ในเปลือกตมด้วยคือกิเลส เวลานี้เราเป็นพระก็เหมือนกับไม้สดที่ยกขึ้นมาจากเปลือกตมแล้วก็น้ำเอามาวางไว้บนบก มันรอเวลาที่จะแห้งไปทีละน้อยละน้อยเท่านั้น อันนี้เราก็ต้องมาตัดสินใจว่ากิเลสประเภทนี้มันมีสำหรับเราแล้วก็มีสำหรับคนอื่นด้วย ตัวอย่างในพระพุทธศาสนาก็มีสานุสมณเณรเป็นตัวอย่าง สานุสมณเณรก็มีสภาพแบบนี้บทในสมัยพระพุทธเจ้าก็อยากจะสึกเหมือนกัน ในที่สุดมารดาของท่านซึ่งเป็นนางฟ้าในอดีตมารดาในอดีตก็มาเตือน เกิดความรู้สึกเท่ากับใจเสียใหม่ แรกขึ้นชื่อความต้องการในกามฉันทะก็ดี ในโลภะความโลภก็ดีในความโกรธก็ดีในความหลงก็ดี มันเป็นของเลวไม่ดีสำหรับเรา ฉะนั้นมารดาของเรามาเตือนซึ่งเป็นเทวดาท่านยกย่องสรรเสริญว่าการบวชเป็นของดี เราก็จะขอประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ต่อไป โดยไม่มีความอะไรในทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกทั้งหมด เป็นร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุก็ดีไม่พึงปรารถนา แม้แต่ร่างกายของตัวเองก็ดีก็ไม่ต้องการในที่สุดท่านก็เป็นพระอรหันต์ในช่วงระยะ ในช่วงของอายุเจ็ดปีเท่านั้น คือว่าไม่กี่วันท่านก็เป็นอรหันต์ นี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่มาเอิญมีกำลังใจสูง และก็ถูกกิเลสประเภทนี้รบกวนเพิ่งทราบว่านั่นเรากำลังจะตัดกิเลสตัวละเอียด แต่ว่ากิเลสมันไม่เข้ามาสิงใจเราทำให้เราเกิดความท้อถอยอย่างสานุสมณเณรอยากจะสึก แต่ในสุดไม่สึกตัดสินใจว่าชีวิตเกิดมาเพื่อตาย เราเป็นพระเป็นเณรเราก็ตายเราเป็นฆราวาสเราก็ตาย แต่ว่าถ้าตายอย่างพระอย่างเณรเป็นผู้ทรงศีลทรงสมาธิทรงวิปัสสนาญาณ เราอย่างน้อยเราเป็นเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้หรือไม่เช่นนั้นก็ไปนิพพาน นี่ขอบรรดาท่านทั้งหลายที่อาจจะทบกำลังใจแบบนี้เขาบ้างอย่างคุณอรุณไพรสิริที่จะมาบวชวันที่เก้านี่ก็เคยโดนอาการแบบนี้มาเหมือนกันผมก็โดนมา แต่ว่าไม่มีใครเขาบอกก็ต้องต่อสู้ด้วยตนเอง พวกคุณก็รู้สึกว่ามีกำไร ตอนนี้ไปก็ขอพูดกันทั่วๆไป ว่าทุกท่านถ้าหากว่าตั้งใจคิดว่าใช้กำลังใจมันมีอารมณ์แจ่มใสเป็นปกติอยู่เสมอ จงคิดไว้เสมอว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่อตาย แล้วความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย มันอาจจะตายเสียเวลานี้เดี๋ยวนี้ก็ได้ ความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของร่างกายคือขันธ์ห้า ถ้ามันจะตายก็เชิญ ว่าการตายของเราเราจะไม่ตายแบบคนโง่เราจะตายแบบคนฉลาด นั่นก็คือหนึ่ง เราจะขอยึดคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ตามที่เราพูดว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นี่เรียกว่าเป็นผู้ถึงสรณาคม เมื่อถึงสรณาคมแล้วย่อมเป็นปัจจัยเกิดในสวรรค์ได้ นี่เหมือนกับมัตตกุณฑลีเทพบุตร ไม่ได้ทำความดีอะไรเลยเพียงแค่นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์ก็ไปสวรรค์ได้แต่ยังดีไม่พอ ถ้าใจดีพอต้องตัดอบายภูมิซะเลยไม่ยอมลงนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นก็หมายความว่าเราจะเป็นพระโสดาบัน อารมณ์ของพระโสดาบันก็เก้าปีนี้คือเราเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ เป็นพระดูสิกขาบทเสียครบถ้วนนานวโกวาทยาสักตบวช หรือว่าฟังวินัยทุกวันฟังแล้วก็ตั้งใจจำตั้งใจไปพฤติปฏิบัติ รายการที่สองทรงกำลังใจไว้เพียงแค่ปฐมฌานเป็นอย่างต่ำคำว่าปฐมฌานก็คือมีอารมณ์ทรงตัว อยู่ในด้านของกุศล นอกจากนั้นเราก็มีศีลบริสุทธิ์ จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์แค่นี้เป็นพระโสดาบัน จำกันไว้ให้ดีนะ ว่าเราปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าอย่างน้อยที่สุดเราจะเป็นพระโสดาบันให้ได้ พระโสดาบันมีอะไรอันดับแรกที่เราคิดว่าเราจะตายเนี่ยเราจะไม่ยอมลงอบายภูมิ คือจะเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ จะมีศีลบริสุทธิ์จะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ คำว่ามีพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็หมายความที่เราทำความดีทุกอย่างเราทำเพื่อพระนิพพาน อันนี้เป็นปัจจัยของพระโสดาบัน หรือว่าเป็นลีลาของพระโสดาบัน ความจริงอารมณ์ใจของทุกคนถ้าตั้งอยู่ระดับเพียงแค่พระโสดาบัน ความวุ่นวายของจิตมันไม่มี เพราะอะไรหนึ่งจิตคิดว่าเราจะต้องตายเป็นกฎธรรมดา สองถ้าจะตายเราจะยึดคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ยึดศีลเป็นสรณะที่พึ่ง มีพระนิพพานเป็นที่ไป แล้วจิตก็วางโลกธรรมแปดประการเสีย ไม่เมาในลาภ ไม่เสียใจเมื่อลาภสลายไป ไม่เมาในยศ ไม่เสียใจเมื่อยศสลายตัวไป ไม่เมาในสุขไม่เกิดความทุกข์เมื่อทุกข์ใจเมื่อทุกข์มันเกิดขึ้น ไม่หวั่นไหวในคำนินทาและก็ไม่ยินดีในการสรรเสริญ รวมความว่าอะไรจะมาทั้งเหนือทั้งใต้ก็ตามถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตอนที่บำเพ็ญบารมีก็โดนกลั่นแกล้งจากพระเทวทัตในเหตุนานาประการ มีชาติหนึ่งที่ท่านถือขันติบารมี ขันติบารมีนี่แปลความอดใจอดทน พระเทวทัตเป็นพระราชามิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าเป็นฤาษี ใครคนไปถามว่าฤาษีมีอะไรดี ท่านฤาษีก็ตอบว่าฉันมีดีคือขันติคือความอดทน แกก็ให้จับฤาษีนอนลง ตัดขาข้างซ้ายข้างหนึ่งขาดไป ถามว่าโกรธไหม ท่านฤาษีก็บอกว่าไม่โกรธ ตัดขวาข้างขาขวาซ้ายขวาขาขวาไปข้างหนึ่งขาดไปถามว่าโกรธไหมฤาษีก็บอกไม่โกรธ ตัดแขนซ้ายถามว่าโกรธไหมไม่โกรธ ตัดแขนขวาถามว่าโกรธไหมไม่โกรธ ผลที่สุด ฤาษีทนความปวดไม่ไหวก็ตาย นี่เป็นว่าพระพุทธเจ้าตอนบำเพ็ญบารมีหนักมาก แต่ตอนมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยิ่งหนักใหญ่ไปที่ไหนถูกด่าที่นั่นไปถูกไหนถูกว่าที่นั่น ถูกกลั่นแกล้งที่นั่นพระพุทธเจ้าก็ทรงเฉย อันนี้ที่พูดอย่างนี้ก็ถือว่าไอ้เราเนี่ยถ้าบังเอิญไปกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ถูกใจเข้า เราก็ถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของการมีขันธ์ห้าคือร่างกาย จิตใจเราจะดีขนาดไหนก็ตามคนอื่นก็อาจจะไม่เห็นว่าเราดี ก็ช่างเขาเถอะ เขาอยากจะด่าก็ด่าเขาอยากจะว่าก็ว่าเขาอยากจะนินทาก็นินทาก็ปล่อยเขาทำใจเป็นสุข คิดมั่นใจในความดีว่าเวลานี้เราทรงความเป็นพระโสดาบัน ใครจะว่ายังไงยังไงเราก็เป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันเป็นยังไงหนึ่งเราไม่ลืมความตาย ให้คนจะด่าเราก็ด่าไม่นานหรอกธรรมชาติเราตายเราก็ไม่ได้ยิน วันนี้สุด เราก็จะมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเรามีศีลบริสุทธิ์เรามีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ภูมิใจในความดีในความเป็นพระอริยเจ้าของเรา ให้จิตมันมีความเป็นสุขจิตมีอารมณ์ชุ่มชื่น อย่าลืมว่าถ้าจิตเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าการถือตัวถือตนหรือเราถือเขาไม่มี เว้นแต่ว่าถ้าเขาชั่วเราไม่ชั่วตามเท่านั้นนี่เป็นอารมณ์ใจนะ แต่คิดว่าบรรดาท่านที่ปฏิบัติทั้งหลายเป็นคนเก่าอาจจะทรงได้ดีแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอนี้แนะนำวิธีปฏิบัติสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทใหม่และพระใหม่ พระเจ้าของตำบลเนี่ยขอเตือนอีกครั้งนะ ว่าอย่าปล่อยให้ของดีที่เรามีอยู่ที่วัดของเรา ให้คนอื่นเข้าไปในเข้าไปเป็นเกือบหมื่นคนแล้วนะ เพียงแค่ชั่วเดือนธันวาคมเนี่ยเจ้าของตำบลเนี่ยอย่าอย่าอย่าเรียกว่าอย่าทำให้ อย่าอย่าเสียทีเขา รักษากำลังใจสบายๆวิธีปฏิบัติทำยังไง พยายามฝึกใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ภาวนาวนะมะพะทะ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะอันนี้ทั้งเก่าทั้งใหม่ก็จะทำและเวลาที่ภาวนานะทำใจสบายๆบางครั้งแต่หากว่าท่านทั้งหลายที่ได้แล้ว อยากจะไปให้มันเร็วก็ได้ไปช้าก็ได้ ถ้าจะไปเร็วก็รวบรวมกำลังใจทันทีโดยไม่สนใจไม่ตรมให้ใจเขาออกจิตจับจดแล้วพุ่งเข้าไปสู่พระนิพพาน สำหรับท่านผู้ปฏิบัติใหม่ พยายามนึกถึงลมหายใจเขาออกกับคำภาวนานะ หรือว่าอย่าคำว่าสมาธิเนี่ยจำไม่ให้ดีนะเป็นการตั้งใจเท่านั้นเอง อย่าไปนึกว่าสมาธิทำไปแล้วมันจะต้องไม่ได้ยินอะไรทั้งหมด ไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฌานสี่ละเอียด แต่ว่าการฝึกมโนมยิทธิแบบนี้ได้ยินทั้งหมดเพราะการฝึกแบบพิเศษ ฉะนั้นขอทุกท่านตั้งใจภาวนาว่านะมะปะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ และเวลาที่กำหนดรู้ลมหายใจทำใจสบายๆอย่าให้มันหนักหน่วงเกินไป กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกพร้อมในคำภาวนาแบบเป็นสุข หรือว่าอย่ากดอารมณ์ให้มันเครียด ถ้าเครียดถ้าเกร็งเกินไปมันก็ไม่มีผลเป็นอัตตกิลมถานุโยค ให้เวลาภาวนาไปนึกอยากจะเห็นโน่นนึกอยากจะเห็นนี่นึกอยากจะไปโน่นนึกอยากจะไปนี่มันก็ไม่ได้อีกเป็นกามสุขานิการนิโยค ต้องมาใช้มัชฌิมาปฏิปทา คือทำแบบสบายๆรู้ลมเข้ารู้ลมออกทำจิตให้เป็นสุข ตอนนี้ถ้าถึงเวลาที่ครูผู้สอนเข้าไปแนะนำตอนนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ให้หยุดภาวนาเสีย หยุดกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกคือไม่สนใจกับลมหายใจเขาออกด้วย ไม่สนใจกับคำภาวนาด้วยทำอารมณ์สบาย ฟังเสียงครูผู้สอนแนะนำถ้าหากว่าครูผู้สอนถามไม่เห็นอะไรไหมให้ใช้อารมณ์เดิมอารมณ์แรกเป็นสำคัญ ไอ้คำว่าเห็นนี่มันเป็นความรู้สึกเพราะว่าคำว่ามโนยิทธินี่แปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ คือเราไม่ได้ใช้ตาดู เราใช้จิตรู้ นี่เมื่อเขาถามว่าเห็นพระพุทธเจ้าไหมอารมณ์จิตมันว่าเห็นก็ตอบว่าเห็น ที่เขาถามว่าเห็นพระพุทธเจ้าสีอะไรไปเห็นใครสีอะไร ความรู้สึกมันบอกว่ายังไงตอบทันที คนข้างๆเราก็เห็นว่าเหลืองแต่ของเราว่าขาวเขาก็ตอบขาว อย่าไปเหลืองตามเขา เพราะว่าเริ่มต้นเข้าจุดตอนนี้เป็นเรื่องของทิพยจักขุญาณมีอารมณ์สัมผัส พอครูให้ตัดขันธ์ห้านึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าชั่วจิตมีกำลังพุ่งจิตเข้าไปสู่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน ตอนนี้ถ้าขึ้นจนถึงจุฬามณีเพิ่งทราบว่าจิตตรงนี้เป็นจิตของฌานสี่ และถ้าประกอบกับการตัดขันธ์ห้าเด็ดขาดจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะมีความรู้สึกสัมผัสกับภาพชัดเจนแจ่มใส อะไรต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายท่านภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย สำหรับผู้ใหม่ได้ยินเสียงกรี๊ดอย่าเพิ่งลืมตานะ เป็นวาระที่ครูเขาแนะนำจะเข้าไปแนะนำท่านเอาเริ่มปฏิบัติได้